ต้องเตือนกันหน่อยสำหรับผู้ปกครองเลยใครที่มีบุตรหลานอยู่ที่บ้านต้องดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีๆนะครับเด็กๆบางทีก็ซุกซนชอบหยิบของนู่นของนี่ใส่ปากเข้าไปไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเกิดดูไม่ดีอาจจะเหมือนกรณีของเด็กหญิงคนนี้อายุสองขวบครึ่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับเผลอกลืนเหรียญเข้าไปครับ เด็กหญิงวัยสองขวบครึ่งคนนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยครับกอดแม่ด้วยความตกใจนะครับพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือก็พยายามไปพูดคุยกับน้องไปถามน้องแบบนี้คือทางกู้ภัยเนี่ยรับแจ้งว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งในตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับน้องกลืนเหรียญลงคอไปเจ้าหน้าที่ก็พยายามไปถามพยายามไปพูดคุยให้น้องหายกลัวแต่น้องตกใจนะครับร้องไห้เลยแล้วก็ไม่ยอมอ้าปากให้ใครดู ทางคุณแม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเนี่ยหยิบเหรียญอะไรอมเข้าปากไปอมอมอยู่กลืนเข้าไปเฉยเลยแล้วไม่รู้ว่าเหรียญเนี่ยมันลงท้องไปแล้วหรือว่ายังติดอยู่ที่คอเพราะว่าน้องไม่ยอมอ้าปากนะครับ สุดท้ายพอเป็นแบบนี้ก็เลยต้องนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลพานทองเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยครับ
ที่คอไม่พูดเลยแล้วลิ้นหนูอ้าปากหนูบังคับเขาลิ้นก็แข็งกระดกอยู่นั้น
ตอนนั้นเนี่ยให้ให้เด็กร้องได้ไหมไม่ไม่ได้นะ
ไม่มันไม่มันเนี่ยพอมันติดลงไปมันไม่อะไรเลยเนี่ยไม่รู้ว่ามันหล่นลงไปในท้องหรือยังหรือมันยังไง
อ๋อเหรียญอะไรเป็นเหรียญอะไรรู้ไหม
หนูก็ไม่รู้เลย
เรื่องนี้แหละครับเลยต้องฝากเตือนคุณผู้ชมใครที่เป็นผู้ปกครองใครที่มีเด็กเล็กอยู่ที่บ้านนะครับควรดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดเพราะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ถ้าเกิดเหรียญมันไปอุดหลอดลมจนหายใจไม่ออกเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้ง่ายๆนะครับหรือถ้าทิ้งไว้นานต่อให้ไม่ไปอุดหลอดลมมันไปกดทับหลอดอาหารก็อาจจะกลายเป็นแผลทะลุบางรายเนี่ยผ่านหลอดอาหารไปได้แต่ไปติดค้างที่ลำไส้เล็กอีกอาจจะทำให้ลำไส้อุดตันสุดท้ายก็ต้องไปผ่าตัดใหญ่อยู่ดีเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเด็กๆก็เป็นนิสัยของเขาแหละครับที่อาจจะหยิบจับนู่นหยิบจับนี่บางทีของเล่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็หยิบแล้วก็ใส่ปากบางทีเผลอกลืนลงไปไม่รู้ตัว
อืม ค่ะ อืม คือ
อีกกรณีคือยัดจมูกนะฮะเคยเห็นไหมฮะอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
อ๋อ ใช่คือจริงๆแล้วเป็นพฤติกรรมตามวัยนะคะที่ต้องการจะสำรวจว่าเอ๊ะของแบบนี้มันคืออะไรนะคะก็เป็นไปตามวัยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
อืม